สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ในเพจขายพันธุ์กล้วยน่าสะสมส่งทั่วไทย แล้วก็ช่อง YouTube นะครับของกับผมนะครับผม วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ ที่สวนกล้วยที่ผมปลูกเอาไว้ ภาพก่อนหน้านี้คือตัวนี้นะครับ ที่ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ผมได้ทำการปลูกเอาไว้แล้วก็เพิ่งที่จะแทงปลีออกผลเป็นครั้งแรกนะครับ กล้วยสายพันธุ์นี้ก็มีชื่อว่ากล้วยร้อยปลีนะครับ ปลีก็จะมีปลีขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ดังชื่อของต้นกล้วยสายพันธุ์นี้นะครับ นี่ก็มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆหวีนะครับ แทนที่จะออกเป็นผลก็จะออกเป็นปลีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่ากล้วยร้อยปลีนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้ผมก็ได้สายพันธุ์มาตั้งแต่เดือน 2นะครับ วันนี้ล่าสุดเดือน 9 แล้ว ก็จะมีผลแทงปลีออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่นะครับผมนี่ลักษณะของกล้วยร้อยปลีนะครับ ต้นจะเป็นสีลักษณะประมาณนี้นะครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีปลีใหญ่ขึ้นมาหนึ่งปลี แล้วก็จะแตกปลีย่อยออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆผล แต่ว่ามันจะเป็นปลีนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองรีวิวในลักษณะของรสชาตินะครับ ซึ่งผมคาดหวังไว้ว่าจะเอาไปปรุงอาหารนะครับ ตรงส่วนของปลี เหมือนปลีของกล้วยน้ำว้าหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวการชิมให้เพื่อนๆชมนะครับ ตอนนี้รีวิวปลีให้ชมก่อนนะครับผม นี่นะครับจะปลีเนี่ยมันจะมีปลีหลักตรงนี้นะครับ เนี่ยกำลังออกเลยนี่เมื่อกี้ผมเด็ดมาจากตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาอีกปลีแล้วกัน เดี๋ยวไปเทสดูกันว่ายังไงนะครับ กล้วยร้อยปลีนี้ความโดดเด่นของปลีก็เหมือนที่ผมบอกก็มีปลีอยู่เยอะแยะมากมาย ปลีนี้คาดว่าเอาไปปรุงอาหารเอาไปกินกับผัดไทย หรือว่าเอาไปลวกกินน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ชมอีกทีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากได้หน่อกล้วยร้อยปลีเอาไปปลูกไว้นะครับ สักต้นสองต้นข้างบ้านนะครับ เพื่อจะไปปรุงอาหารเอาไว้โชว์นะครับ ลักษณะแปลกตาดีเหมือนกัน กล้วยสายพันธุ์นี้นะครับ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0840720919 นะครับยินดีส่งทั่วประเทศนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โทรมาสอบถามได้หรือว่าเข้าไปชมในเพจขายพันธุ์กล้วยน่าสะสมส่งทั่วไทย พิมพ์ในช่องว่างของ Facebook นะครับ ก็จะขึ้นเพจของผมนะครับ จะมีสายพันธุ์กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ให้ชมกันนะครับผม แล้วก็มีจำหน่ายด้วย โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ